อยู่ไส รถบ้านเฮาบ่
ร้อยเอ็ด
รถร้อยเอ็ดบ่ รถสิไป ติดต่อไปแล้วประสานงานไปแล้วแม่นบ่ พุ่นมันฮ้องอายๆ อยู่
กินยา
บ่ ไป โนด โนดมึงไอ้ประสานงานโรงพยาบาล รถโรงพยาบาลให้อีกฝนแล้วบ่
อันโทรหาผู้ซอย โทรหาผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืน เพิ่นว่าเพิ่นประสานงานกันแล้วว่าซั่น
เออ แต่ว่าเขาคุยกันอยู่
โทรหาเขาเจ้า เออ เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นได้ประสานงานบ่
ประสานอยู่มั้ง บอกว่ารถสิไปฮับมื้อนี้ บอกคือใดนี่ล่ะ
มื้อแลง
มื้อแลง เขาเจ้าไปไอ้
ว่าน่ะเที่ยงสิมื้อแลง เที่ยงสิ
ตาก็มองไม่เห็นเขาเลย
ไปการบ้านลงมาทำ
เขาคุยธุระกันอยู่ ต้นกล้า ไปคุยกันที่อื่นไป
พูด พูด ไปพูด
ไปพูด ไปพูด ไปนะ
คือไอ้ เดี๋ยวนี้ไอ้อีสมก็ไปพุ่นละ แม่มันไปอยู่ไอ้ อยู่พุ่นแหม อยู่วัดพุ่นแหม ที่ไปเฮ็ดศูนย์กักกันอีหยังไอ้
มาแล้ว
คล้ายๆ โรงพยาบาลสนามนั่นล่ะไว้ สำหรับผู้ติดเชื้อผู้ใดภายในตำบลหัวโทนนี่
มันมีเตียงแหม
มันบ่มีเตียงแหม มันก็เลยรอช้า
จั่งใด ย่ำ ย่ำเข้าไปโลดเด้อ มันเป็นหนัก จนว่ามันไอเป็นเลือดแล้ว
เออ มันบอกว่ามันไอเป็นเลือดน่ะ มันนั่ง ถ้าเตียน่าสงสารมันเว้ย
ไปถ่า ไปรอเตียงอีก
มันเอาบัตรคิวให้เมืองอยู่ว่างหัน มันบอกว่าบัตรคิวมันที่เท่าใด 082 8 82 ให้ได้ดอก
28
82
082
คิวอีหยัง
จักมันเอาแนบกับบัตรประชาชนมาแหม มันน่าสิเป็นบัตรคิวอีหยังมันนี่ล่ะ
คิวมันไปตรวจ คิวมันไปตรวจ มันบอกอยู่เขา
เออ มันบอกว่าเอาผุนผุนผุน
เขาแง่หูดังมัน
คิวที่มันไปตรวจ
อ๋อ นึกว่าบัตรคิวรอเตียง
ลูกกรุงเทพเดี๋ยวนี้เขาบ่เอาแล้ว บ่รับแล้วเด้ พวกที่มีภูมิลำเนาอยู่อื่น มีชื่ออยู่บ้านเฮา
บ้านเฮาก็บ่
ยายสมไปเฮ็ดอันโรงพยาบาลสนามอยู่วัดแหม ไว้ทานเอาคนที่ติดเชื้อไปไว้
เขาไปหาพวก
ตำบลหัวโทนเฮานี่ล่ะ
อสม. พวกหยังอยู่พุ่นล่ะ พวกสาธารณสุขเขาก็ออกมา
ไปเฮ็ดหม่องไว้พะนะ บ่แม่น ไม่ใช่เด้ บ่แม่นว่า
มันบ่เชิงว่าโรงพยาบาลสนามดอก มันเป็นหม่องกักตัวของคนป่วยแหม ถ้าผู้ใดป่วยมารอเตียงก็ต้องไปไว้พุ่น
นั่นแหละบัดที่นี่คือว่าที่ได้เตียง
ฝากไปเอามันเปียง ว่าเห็นมัน
อยู่นี่อยากได้มันมานี่
เรื่องไข้เรื่องหนาว
คุณมันหนาว
เวียนกรรมคนไทยอีหลีวะโอ้ย นายนายนาย
ปากว่าเป็น คันพูดปากเป็นกับพ่อว่าหยามดอก
มันปากบ่เป็นล่ะมันสื่อสารกันยากอยู่เดี๋ยวนี้เว้าหยังก็
เอาไปลง YouTube
พูน
แชร์ไปหลาย
บอกกับมันกันน่ะโนด
บ้านแล้ว
บอกกับมันเนี่ย คุยกับมันบ่เป็นเนี่ย เออ
แล้ว โอ้โทษไปแล้ว
โอ้ยน่าสงสารมัน
ๆมึงมันหนาว
อยู่ผู้เดียวแหมเว้ากับปากบ่เป็น เออสู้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 
สูง
เข้มแข็งเข้าไว้เข้มแข็งเข้าไว้สู้สู้
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ใส่ การบ้านของกา
แข็งแรง
เออ ดีมาก
จะกินของ เนา
มันเมีย
แล้ว